สวัสดีครับ
คู่เอกนะครับบัลลังก์เงินวันนี้เราเจอกับยอดอนุชาขอรู้ตัวเป็น10วันได้ไหมเกิน วันนี้121มาพอดีเลยไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมที่ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงครับ
กี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆแล้วครับ
ชกมวยมาร้อยเท่าไหร่ได้
ได้เรื่อยๆครับ
3ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสอง ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
จะ122ครับ
วันนี้121นะกลางวันนะเราไงฝีมือหรือว่ายังไง
ก็ตั้งรับครับ
กับเพชรอนุชยอดอนุชาเราเคยเจอกันไหม
ยัง
ไม่เคยเจอนะ เราเป็นคนจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
น้ำหนักปล่อยๆคุมกิโลรอบนี้
น้ำหนักไป58 59ครับ ประมาณ3-4 กิโล
วันนี้ เอาอะไรไปสู้กับยอดอนุชา
ก็ มีมาเรื่อยๆจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
มีเรื่อยๆนะคนจังหวัด ฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ครับช่วยชมช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับไป ยอดอนุชานะวันนี้ไปซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชวัฒน์ครับ
กี่ไฟแรกเหรอ
อุบล ครับ
ไปอยู่กี่เดือนแล้ว
มาไปที่แล้วครับ
ไปที่แล้วนะวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
วันนี้121ครับ
มาเป็นไงเมื่อเช้า
เกินจุดสองวิ่งกองหน่อย
เรียบร้อยชกมวยมากี่ร้อยแล้วตอนนี้
ก็100 กว่า
100 กว่า3ไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
122
วันนี้ร้อย คุมกิโล
ไม่เยอะครับมันโล2-3โล
เราเคยชกกลางวันไหม
เคย
แต่นานนะ น้ำหนักปล่อยๆเรา
58 ครับ
วันนี้เราเจอบัลลังก์เงินนี่ไม่เคยชกกันนะเราประเภทยังไง
ก็บูดุดันครับ
เขาก็ฝีมือนะลูกหลานจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ให้เด็กหนองบัว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้จะสู้เต็มที่เอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายโอ้